แคกรุงเทพนะครับ เรื่องภูตผีปีศาจมีจริงหรือไม่และในพุทธวจนะได้มีกล่าวไว้หรือไม่ แล้วที่ฝันเห็นญาติที่เสียชีวิตไปแล้วมาขอส่วนบุญเป็นแค่จิตปรุงแต่งไปเองหรือไม่ครับ
ไม่ต้องไปสนใจมันก็จิตมันก็ปรุงไปเรื่อยความฝันเนี่ยพุทธเจ้าก็บัญญัติไว้หลายอย่างลองไปดูเหตุห้าประการของความฝันนะ แล้วก็ เรื่องภพต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นศัพท์ของไทยเองเรื่องผีเรื่องอะไรเงี้ยแต่พุทธเจ้าจะชี้ไปเลยว่าเปรตวิสัยสัตว์นรกเดรัจฉานนะยักษ์หน้าคนทันอสูรเนี่ยจะบอกเอาไว้นะ ก็ <coughs> ล้วนมีเหตุปัจจัยทั้งหมดนะ
จากผู้เดินตามตถาคตจตุจักรนะครับ จากที่พระตถาคตได้แสดงธรรมในเรื่องบัวสามเหล่าจะสามารถนำอธิบายได้อย่างนี้หรือไม่ว่า บัวที่จมอยู่ในน้ำคือพวกที่เห็นแต่อัสสาทะของโลก บัวปริ่มน้ำคือพวกที่เห็นอัสสาทะและอาทินวะแล้ว ส่วนบัวที่อยู่เหนือน้ำอันน้ำไม่ถูกแล้วคือพวกที่เห็นอัสสาทะอาทินวะและรู้จักนิสรณะของการออกจากทุกข์แล้วครับ
อ่าก็แล้วแต่อันนี้เราจะเชื่อมโยงอย่างนี้ก็พอได้เพราะมันสามกลุ่มเหมือนกันนะนะอืม
เข้าไปจากผู้ใหม่กรุงเทพนะครับ ผู้ถามได้ติดตามฟังธรรมทุกเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์ วันนี้ได้ยินเสียงตามสายเป็นเสียงผู้หญิงพูดว่านำผ้าชุบน้ำมันมาพันนิ้วแล้วจุดไฟ ไม่ทราบว่าเกี่ยวข้องกับพระสูตรหรือเรื่องใดเนื่องจากมาเปิดช่วงหลังไม่ทันฟังช่วงแรกครับ
เอ่อคงพูดในเรื่องของภพภูมินะในเรื่องของเกี่ยวกับการ ลงโทษลงทันนะนะซึ่งมีหลายแบบมาก เหมือนกับการถูกลงโทษในนรกอย่างเงี้ยนะ อยู่ในในนั้นหนังสือภพภูมิลงไปอ่านได้เชิญ
ครับ ถัดไปจากโทนี่กรุงเทพนะครับ เป็นพระสูตรเรื่องของน้ำมนต์ซึ่งยังเกิดความสงสัยอยู่ครับ
อ๋อนี่เขายกพระสูตรยาวเหยียดมาเลย เรื่องของน้ำมนต์ เรื่องน้ำมนต์เนี่ยที่บอกว่านะลองลองไปดู ตัวพระสูตรเนี่ยนะเนี่ยเราจะเห็นว่า คำพวกนี้นะเกิดภัยสามอย่างในเมืองไผ่สาลีพระพุทธองค์จึงเสด็จไปทำน้ำมนต์เนี่ย แห่งพระปริตมีอำนาจมากพระศาสดายืนประทับที่ประตูนะตรัสว่าอานนท์เธอจงเรียนรัตนสูตรนี้แล้วเที่ยวไปกับเจ้าลิจวี ก็แต่งไปได้ยืดยาวนะแต่เป็น คำแต่งใหม่นะ เราก็ลองไปตรวจดูในโปรแกรมอีติปิฎกะนะ เพราะฉะนั้น <coughs> อ่านให้อ่านให้หมดนะอย่าตัดมาแค่นี้อ่านลากยาวไปถึงข้างบนด้วยแล้วอ่านลงมาให้สุดด้วยแล้วจะถึงรู้ว่ามันเป็นคำแต่งใหม่ยังไงนะอย่ามาตัดมาแค่นี้นะถ้าตัดมาแค่นี้ไม่อ่านให้มันจบเนี่ยก็จะไม่รู้หรอกนะในนั้นเขาก็เขียนไว้ชัดอยู่แล้วว่า อ่าใครแต่งยังไงนะ
ขออนุญาตพระอาจารย์ครับ
จากไหนเนาะ
ศาลาไม้ข้างล่างครับ
อาเชิญเชิญ
คืออยากจะถามพระอาจารย์ว่าที่ว่าเมื่อบุตร บวชแทนคุณบิดามารดาแล้วสามารถปิด อบายให้บิดามารดาได้
โอ้ไม่มีไม่มีนี่พูดกันเองอยู่แล้ว นะ
ครับ
อ่า การบวชเนี่ยไม่ได้ไม่ได้บวชเพื่อมาตอบแทนคุณบิดามารดานะ คนที่เขาบวชเนี่ยพระตถาคตบอกว่าเขาเห็นว่าฆราวาสคับแคบเป็นทางมาแห่งธุลีบรรพชาเป็นโอกาสว่างการที่จะทำให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยส่วนเดียวเหมือนสังที่ขัดดีแล้วเนี่ย ทำได้ยากในเพศฆราวาส เขาก็เลยคิดว่าไฉนเลยเราจะพึงปลงผมและหนวด ครองผ้ากาสายะออกจากเรือนบวชเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนเถิด นี่คือปัญหาของเขา นะ ดังนั้นคนที่มาบวชเนี่ยเข้าถึงอาชีพอะไรเข้าถึงอาชีพขอทาน นะไม่ใช่เป็นคนหนีราชทัณฑ์ไม่ใช่เป็นคนขอให้โจรไปปล่อยตัวไปบวชไม่ใช่เป็นคนหนีหนี้ไม่ใช่เป็นคนหนีภัยไม่ใช่เป็นคนไร้อาชีพจึงบวช แต่เขาเห็นโทษทุกภัยในสังสารวัฏเขาจึงบวช ไม่ได้บวชมาตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ การตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ที่ถูกต้องเนี่ยพระองค์ให้ทำสี่อย่าง นะพระองค์เปรียบเทียบว่าถึงแม้เธอจะแบกพ่อแม่ด้วยบ่าทั้งสองข้างท่านอุจจาระปัสสาวะรดเราตลอดทั้งร้อยปีเราดูแลท่านอย่างดีก็ยังไม่ชื่อว่าตอบแทน นะเพราะพ่อแม่มีบุญคุณมาก หรือว่าเราเนี่ยยกราชสมบัติให้ทั้งแผ่นดินก็ยังไม่ชื่อว่าตอบแทน แต่บุตรคนใดเนี่ยยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาให้เขา ให้พ่อแม่ท่านเนี่ยศรัทธาในตถาคต ต้องดึงท่านโน้มน้าวท่านให้ได้นะ อย่างที่สองยังมารดาบิดาผู้ทุศีลให้มีศีลสัมปทา นะให้พ่อแม่เนี่ยมีศีลกายดีวาจาดีศีลห้าเป็นพื้นนะ อันที่สามยังมารดาบิดา นะ ผู้มีความตระหนี่ให้มีจาคะสัมปทานะท่านมีความตระหนี่ถี่เหนียวให้ท่านมีจาคะเสียสละแบ่งปัน ข้อที่สี่ยังมารดาบิดาผู้ทรามปัญญาให้มีปัญญาสัมปทา ด้วยการให้สี่อย่างเนี่ยชื่อว่าอันบุตรนั้นทำแล้วและตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดานี่ตอบแทนบิดามารดาทำอย่างนี้นะ เดินตามพระบัญญัติของพระองค์เนาะอืม
แล้ว เวลาที่ เมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ค่อยรู้อะไรนะครับ ผมไปถามพระรูปนั้นว่า ท่านเป็นพระอริยะอะไรอย่างเงี้ยบาปไหมครับ
อือฮึ
เป็นถึงขั้นไหนบ้างเป็นโสดาบันหรือเป็นอรหันต์อย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
บาปไหมครับ
คนถามบาปไหมอ่ะเหรอ
ครับ
ก็เรื่องของคนจะถามนะมันบาปไม่บาปอยู่ที่คนจะตอบเนี่ย นะ <coughs> คนตอบเป็นพระถ้าพระในธรรมวินัยนี้ก็จะมีสิกขาบท บอกเอาไว้ นะถ้า เอ่อ บอกเรื่องเหล่านี้นะนะคุณวิเศษเหล่านี้กับอนุปสัมบันผู้ไม่ใช่นักบวชผู้เจ้าก็จะปรับอาบัติความผิดนะ ปรับอาบัติปาจิตตีนะ ก็เป็นอาบัติที่ยังปลงได้นะ ด้วยวาจา ถ้าบอกกับนักบวชด้วยกันก็ไม่มีความผิดอะไร แต่ถ้าไม่มีจริง บอกกับนักบวชบอกกับผู้ไม่ใช่นักบวชก็ต้องอาบัติปาราชิกคือขาดจากความเป็นพระเลยนะ ถือว่าอวดคุณวิเศษที่ไม่มีในตน ไม่รู้ได้กล่าวว่ารู้ไม่เห็นได้กล่าวว่าเห็นได้พูดพล่อยๆเป็นเท็จเปล่าๆนะ เว้นไว้ให้อย่างเดียวคือสำคัญตนเองว่าได้บรรลุ นะ ถ้าเขาสำคัญผิดว่าตนเองได้บรรลุก็ไม่อาบัติปาราชิกนะแต่ก็จะไปต้องอาบัติปาจิตตีถ้าบอกกับอนุปสัมบันคือผู้ไม่ใช่นักบวชนะนี่มีวินัยคุมไว้อยู่ ส่วนฆราวาสไม่มีความผิดอะไรนะ อยากจะถามอะไรก็ถามก็อยู่ที่พระจะตอบหรือไม่ตอบหรือควรตอบหรือไม่ควรตอบนะ
แล้ว เวลาที่ พระหรือ ปุถุชนนะครับที่ได้สมาธิตั้งแต่ขั้น อรูปสัญญานะครับจนถึงสมาธิขั้นที่แปดขั้นที่เก้านะครับ
อ่าฮะ
ที่ขึ้นไปอยู่พรหมโลกแล้วตายไปได้ไปอยู่ที่พรหมโลกนะครับ แล้ว
แล้วทำไมล่ะ
เขามีคุณวิเศษอย่างนี้นะครับเขายังสามารถระลึกชาติตอนที่เขายังเป็นมนุษย์ได้ไหมครับ
เขายังสามารถอะไรนะ
ระลึกชาติได้ไหมครับ
ระลึกชาติได้ไหม
ครับ
แล้วมันเกี่ยวอะไรล่ะ
เพราะว่าตอนเมื่อตอนที่เขาขึ้นไปอยู่พรหมโลกนะครับ เขา มีอยู่พระสูตรหนึ่งนะครับที่ผมได้อ่านในเรื่องภพภูมินะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ที่ว่าพระพุทธเจ้าไม่เคยไป สวรรค์ชั้นสุทธาวาสนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ได้ขึ้นไปหาเทวดา ถึงพรหมโลกนะครับ
ใช่แล้วยังไง
แล้วก็พรหมโลกก็บอกว่าตั้งแต่สมัยของย้อนไปเก้าสิบเอ็ดกัปนะครับ
อ่า
ที่ว่าเคยประพฤติพรหมจรรย์อย่างนั้นประพฤติพรหมจรรย์อย่างนี้นะครับ
อ่าฮะอ่าใช่
จึงได้มาเกิดในที่นี่นะครับ
อ่าฮะ
แล้ว
แล้วชั้นอื่นๆจะระลึกได้บ้างไหมอ่ะเหรอ
ครับ
แล้วแต่อินทรีย์ พระเจ้าบอก สัตว์บางพวกก็ระลึกได้บางพวกก็ระลึกไม่ได้อยู่ที่ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญานะของของสัตว์เหล่านั้นนะอ่าซึ่งไม่เท่ากันนะ
แล้วทำไมเมื่อเขากลับ หมดสิ้นอายุขัยจากพรหมโลกแล้วมากลับกลับมาเกิดที่โลกมนุษย์แล้วทำไมคุณวิเศษไม่ติดตัวกับเขามาด้วยครับ
ก็ไม่ได้ติดตัวเหมือนเราตายไปเป็นคางคกเนี่ยเงินทองติดตัวไปด้วยไหมล่ะ มันก็ไม่ได้ติดตัวไปนะ มันเป็นของโลกนะมันก็คืนโลกไปใช่ไหม ตรงนั้นมันก็เป็นของโลกเทวโลกมันก็คืนเทวโลกไปนะก็มันไม่ใช่ของเราไงนะอ่า นะ พระเจ้าจึงบอกอย่าไปสนใจเรื่องพวกนี้เลยมันไม่ได้ช่วยให้พ้นจากความตายได้ เราก็ยังแก่เจ็บตายเหมือนเดิม พระองค์จึงบอกพระองค์อึดอัดขยักขยงเกลียดชังต่ออิทธิปาฏิหาริย์และอาเทศนาปาฏิหาริย์เป็นอย่างยิ่ง นะ มันดึงความสนใจเราออกไปนอกแนวทางหมดเลยนะอืมต้องมาสนใจอริยสัจสี่พ้นจากความตายได้นะ อืม เข้าใจเนาะ
ครับ
อืม อ่ะเหลือไม่กี่คำถามในที่นี้อ่ะมีไหมเชิญ
ขออนุญาตถามพระอาจารย์หน่อย
อ่าฮะเชิญ
เอ่อเอิญดิฉันเพิ่งมาฟังธรรมของพระอาจารย์ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ อือฮึ
อยากเรียนถามว่า เอ่อในในธรรมวินัยอะค่ะ
อือฮึ
ที่สอนว่าหน้าที่ของแม่เนี่ยที่พึงมีต่อบุตรเนี่ย
อ๋อ
ที่ที่ถูกต้องเนี่ยนะคะ
อ่าฮะ
เอ่อจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ
ลองขึ้นที่ถกให้เขาดูเนาะ
ขอบขอบพระคุณค่ะ
หน้าที่ของ มารดาบิดา <coughs> ที่มีต่อบุตรเนี่ยพระองค์ก็มีตรัสไว้ในเล่มคฤหัสถ์ชั้นเลิศเนี่ยมีนะ อ่าเดี๋ยวก่อนกลับจะเอาคฤหัสถ์ชั้นเลิศติดไปด้วยก็ได้นะอ่าอาจจะได้ไปศึกษา นะ ทิศเบื้องหน้า นะ อืม คือมารดาบิดานะอันบุตรพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการนะ ส่วนทิศเบื้องหน้าคือมารดาบิดาอันบุตรพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์บุตรโดยฐานะห้าประการคือ หน้าที่ของพ่อแม่นะหนึ่งห้ามเสียจากบาป นะ อย่างที่สองเนี่ยให้ลูกเนี่ยตั้งอยู่ในความดี นะ อย่างที่สามเนี่ยให้ศึกษาศิลปวิทยาก็คือให้ความรู้นะให้เขาศึกษามีความรู้ อย่างที่สี่เนี่ยให้มีคู่ครองที่สมควร นะ และอย่างที่ห้าเนี่ยมอบมรดกให้ตามเวลา นะ นี่ นี่ ได้ทำหน้าที่สมบูรณ์แล้วกันนี้
ถ้าเราปฏิบัติตามนี้สมบูรณ์แล้วก็เราเราก็พอแล้วปล่อยวางได้ใช่ไหมคะเราไม่ต้องทุกข์ใจอะไรอีกใช่ไหมคะ
ก็พอแล้ว ใช่ปล่อยวางแล้ว ไม่ต้องทุกข์ใจแล้วนั่นคือเหตุปัจจัยของเขาละเหตุปัจจัยฝั่งเราสมบูรณ์แล้ว
อ่าค่ะงั้น
เหลือฝั่งของเขา
ค่ะค่ะ
เหมือนกับผู้เจ้าสอนธรรมะแล้วคนไม่บรรลุอ่ะ นั่นคืออยู่ที่ฝั่งเขาละเครื่องส่งดีร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ คือตอนนี้โยมโยมมีความแบบทุกข์ใจนะคะ
นะ อ่าฮะ
เอ่อ อยากแต่ตอนนี้จะไม่ทุกข์ใจแล้วค่ะคิดว่าหน้าที่ของแม่นี่ทำสมบูรณ์แล้วนะคะ
นะฮะ อ่า ก็เหมือนคนมา มาบอกผู้เจ้านะว่าผู้เจ้าก็สอนดีสอนเก่งเนี่ยนะยังอยู่ทำไมบางคนบรรลุทำไมไม่ไม่บรรลุ พระองค์ก็บอกตถาคตเป็นเพียงผู้บอก นะ ลูกต้องไปทำเอาเอง และเราก็ไม่ ไม่มี อิทธิปาฏิหาริย์ที่จะไปสั่งว่าลูกจงเป็นอย่างนั้นลูกจงเป็นอย่างนี้ ไม่มีใครในโลกที่จะสั่งสัตว์นั้นจงเป็นอย่างนี้จงไปรวยจงไปจนจงไปตายเขาจะเป็นไปตามกรรมของเขา พระองค์บอกว่าคนเราเป็นพระราชาก็เพราะกรรมเป็นชาวนาก็เพราะกรรมนะอ่าเป็นพ่อค้าก็เพราะกรรมเป็นข้าราชการก็เพราะกรรมอย่างนี้ กรรมของเขานั่นแหละจะเป็นตัวส่งผล นะที่ให้สัตว์ผู้ยังมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกเนี่ยแล่นไป นะตามเหตุปัจจัยที่เขาได้เคยกระทำมานะ เราก็ได้แต่สร้างเหตุปัจจัยใหม่เข้าไปให้เขาดังนั้นเหตุปัจจัยที่ควรจะให้แก่เขาก็คือธรรมะของพระศาสดา ให้เขาเนี่ยได้เป็นผู้สดับในธรรมของพระศาสดาธรรมะพระศาสดาจะไปกล่อมเกลา จิตใจเขาชะล้างกิเลสของเขา องคุลิมานพระองค์ยัง ล้างได้เลยธรรมะอนุสาสนีปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์คือคำเทศสอนเราต้องเอาคำพุทธเจ้าไปล้างกิเลสในใจเขา คำเรามีน้ำหนักไม่พอ นะ เราต้องให้เขาได้สดับในคำของตถาคตนะ เปิดแผ่นให้เขาฟังนะเขาไม่ฟังก็หาวิธีนะนะ ที่บอกมีโยมอยู่คนนะอยากจะให้คุณพ่อได้ยินได้ฟังธรรมะ นิมนต์อาตมาไปบ้านพ่อขับรถหนีออกไปอ้าวไม่เป็นไรหาวิธีต่อไป ไปส่งพ่อที่บ้านต่างจังหวัดเมืองจันทร์นะ สามชั่วโมง เปิดแผ่นในรถให้พ่อฟังตลอดเลย พอลงรถพ่อบอกว่ามีอีกแผ่นไหมลูกนะขอฟังหน่อยอ่าได้ละใช่ไหมขอให้คนได้ฟังแต่คำพระพุทธเจ้าเนี่ย นะ อ่าศรัทธา นะเพราะในครั้งพุทธกาลเนี่ยเขาบอกเลยว่าใครฟังคำตถาคตเนี่ยไม่รอดนะ คือศรัทธาทุกคนนะอ่าเพราะคำพุทธเจ้าเนี่ยประกอบด้วยปาฏิหาริย์มีเหตุมีผลนะอ่า นั้นเราก็สร้างเหตุปัจจัยตรงนี้เนาะ ช่วยก็จะได้อนุเคราะห์อย่างน้อยลูกเราก็จะเป็นปุถุชนผู้ได้สดับขึ้นมา เป็นผู้ได้สดับในคำของตถาคตดีกว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับขยับฐานะละ ซึ่งจะสามารถบรรลุธรรมได้ตลอดเลยนะตามอินทรีย์ของเขา หรือถ้ายิ่งถ้าเขาทำสมาธิได้บวกกับได้เคยสดับเขาจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาที่เป็นอริยบุคคลเนี่ย เนี่ยผู้เจ้าจะตรัสอธิบายบอกไว้หมดนะ นะก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มา ประพฤติปฏิบัติธรรมมารักษาศีลภาวนาแล้วก็มาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคต ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกเรามีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต นะคิดหวังสิ่งใดก็ให้สำเร็จสมความปรารถนาตามเหตุปัจจัยที่ได้สร้างมา ให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคน
ตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่าง นะกถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ